คุณมีปัญหาอย่าง ฮะ ผมมาหาเพื่อนผมที่เนี่ย
ไอ้น้อง น้องไปแค่ยางกระจอกกระจอกเขามีสิทธิ์อย่างมาโดนรถตรงนี้ รู้ก็ถ้าเป็นอย่างมา มีปัญญาชดใช้ก็ เฮ้ย
ไอ้ครับมาแล้วครับตรงนี้เป็นเหมือนไม่จอดนะครับมันจอดมาได้นะครับ
เฮ้ยน้องเป็นอย่างไม่จอดไปได้วะ
ผมยอมเป็นปีจอดรถของอนุบ้านของครับนี่ที่ผมไม่จอดง่ายเนอะครับผมครับเดี๋ยวรบกวนให้เนาะไปจอดข้างปุ่นก็ได้ครับข้างหลังปุ่นนะครับ เดี๋ยวไปจอดตรงไหนอยู่นะครับเนอะ
คุณมีปัญหาอย่าง ฮะ ผมมาหาเพื่อนผมที่เนี่ย
ไอ้น้อง น้องไปแค่ยางกระจอกกระจอกเขามีสิทธิ์อย่างมาโดนรถตรงนี้ รู้ก็ถ้าเป็นอย่างมา มีปัญญาชดใช้ก็ เฮ้ย
ผมขอโทษครับ สามารถบอกกันจัดดี คนมีตังค์แบบนี้เนี่ยมีบอก
แค่ยางกระจอก
เดี๋ยว ไปกับผมจัดการเอง
เฮ้ยแจ็คกี้แจ็คกี้เฮ้ยโอ๊ตครับเฮ้ย
เฮ้ยลุง แต่น้องบัวปะ อยู่นี่แหละ
ผมก็มาเอาหาเพื่อนผมเนี่ยครับ อยู่เนี่ย
ได้เขาสบายดีเนาะ
สบายดีครับ แล้วไอ้ขอร้องไหมอย่างครับ
มันเนี่ยปลามันมาประกันเนี่ย ไม่เอาหาน้องบัว
เออครับ งั้นเดี๋ยวผมไปห้องเพื่อนผมตั้งในบ้านกันเนาะ ครับ บัวครับบัว
อยู่ก็
เลขไขมาของข้างบ้านอ่ะไปพอมัน อ๋อไอ้อ้วนไอ้แจ็คนมหวัดดีเจ้าหวัดดีเจ้า อันเชิญเข้ามาในก่อนเจ้า เข้ามาในเจ้า เข้ามาในก่อนมานั่งกินน้ำกินตาก่อน นั่งก่อนเจ้า นั่งก่อน กินน้ำกินตาก่อนเจ้า เป็นได้ของเจ้าได้ยินข่าวว่าเปิดบริษัทใหญ่โตขนาดเลย
โอ้บัว มันก็ขนาดนั้นดูสภาพอ้ายแต่งตัวกะ
น่ะอ้ายกับอู้ไปน่ะทอมตัวขนาดเนาะ
พอบัวหรอกสมัยก่อนเนาะเขียนนิยมมาน้ำหนึ่งอ่ะแฮมปอเป็นดาวมหาลัยอ่ะน้ำเดียวหรอกเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านเนี่ย
แต่อะ
แต่
สมัยสมัยก่อนนี้ผมกับกับบัวเรียนอยู่คณะคณะที่ว่านี่จบยากขนาดเลยนะ แต่ผมนับถือบัวแท้ๆเลยนะที่แกเรียนจบมา
ว่าได้ขนาดนั้นบัวก็จบแบบฟุกๆแหละคนอื่นเก่งกันเยอะแยะอืมเนาะ
บัวสมัยก่อนอ่ะเป็นหัวกะทิของมหาลัยอ่ะ นั่นเดี๋ยวมีครอบครัวแต่งงานได้ไหม
อ๋อตอนนี้ก็มีครอบครัวละแต่งงานก็คนธรรมดาเนี่ยเจ้าคนปกติทั่วไปเนี่ยเจ้า
หัวบัวเนาะ รสนิยมต่ำอ่ะ จบที่สูงอ่ะเกียรตินิยมอยู่ไหนเอาบัวเนาะแต่รวยนี่
แล้วไงนะ
กูหาว่าไปนี่
เดี๋ยวเปิดจะเสียความรู้สึกไง
โอ้โหนะ เพื่อนผมมาเดี๋ยวครับผม เพื่อนโตไปไหนนู่นอ่ะสงสัยจะไปกินข้าวหลังอ้าวหลุมหมูแปลงๆเนี่ย ไปดูมาสามวันนะ โอเค บัวไปก่อนนะแต่ถ้าผมต้อง
เออโอเคโอเคแล้วเจอกันไหม